To you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful.
เริ่มครับ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated
สลาเปียปาร์คฝั่งซ้ายนะครับเสื้อสีขาวไดนาโมเคียฟเสื้อ สีน้ำเงินฝั่งขวา ลิเซนมาติกิยานอ้าวอิโบบิเล่โก
It's Immobile!
โก
Goal!
Oh, it's a keeper's nightmare, Peter.
โอ้
He just couldn't pick up on it until it was way too late, having so many bodies in front of him.
สุด ยอดเอ็มโบบิเล่คม กริบ โอ้โห ชาเก็บไม่บุกไม่มีอะไรแบบบอลมาเข้าทางก็ยิงยัดเข้าเลยฮะลูกนี้ตัดกลับมา
Slimani.
เซเลมานี่เมสัน
A mixture of good defending and indecisive passing.
โอ้ให้เร็วไปหน่อย
No progress.
มาการ่า จะเก็บเคาน์เตอร์แท็กอีกรอบมาติกยานเด เฟล
The ball's come loose and the chase is on.
ตัดเอ็มโบบิเล่อิมโบบิเล่โก
Immobile! And yes, it's there! And they're at it again in double quick time.
โอ้โหเอาแล้วเอ็มโบบิ เล่
All over in seconds.
โอ้ได้มีโอกาส
That's what they can do to you.
ค้างเท้า 2ครั้งเข้าประตู2 ครั้งในเวลา
Quick, decisive and unerring.
10 นาที
A text.
โอ้ เล่นกับฮูเมล แอสซา ลี
He's had a look.
กลับไปที่ฮูเม
Has a pop!
ลโอ้โหเติมขึ้นมายิงฮะ
A real chance and
คนละมาเลโลแต่ก็มองสกัดได้
knocks it away.
เดเฟลมองขึ้นมาปูก้า ไปให้เดเฟลโอ้หลุดฮะ
Defrel,
เดเฟล
he's got away.
เดเฟล เดเฟล เดเฟ ล
He's through and all alone.
เดเฟล เดเฟล
Has a pop!
โอ้ยเก็บบอลได้ฮะมาตินโอ้บอลเริ่มเร็วขึ้นครับของ
Musa.
ซาเวปาร์ค
Slimani goes for goal.
โอ้เล่นกัน2 คนหลอกยิงโอ้ไม่ยอมทำชิงฮะ
Oh, fine stop from the keeper.
ลูกนี้ ดี ไปมองหาแต่ก็โมซา
He's gone for it!
โอ้โห
And that's caused a worry or two.
Musa
ออก
certainly could have and should have made more of
โอ้ แอสซาลี่แล้วก็ให้มุซาเล่นกับแอสซาลี่ไปแล้วมุซา
Now the counter. It's got through,
โอ้มุซา
going through, tries a shot!
โก้ยังโอ้เข่งเนอะเช็ดมาลัสซาลี่ มุซา
And here's Musa. Oh, well defended, that had to be done.
โอ้โหสุดยอด เคเลอร์เอา มุซาโก้
And a shot! Really well taken goal.
กลับโอ้โห 2-1 แล้วครับ
And that is about as cool as they come.
กลับมาแล้ว ครับผมบอกแล้วโมเมนตัมของซาเวียปาร์คฮะ
He picked his spot expertly.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one. There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
โอ้โหมาแล้ว มาติแก้ได้เหรอมาติกยานเอมโบบิเล่เดเฟ
It's got through to him.
ล
Has a go!
โอ้โห
Of the first half.
สุดท้ายฮะ โอ้ไม่มีอะไรเอาบอลมาตรงกลางจัดเข้าไปโก้ย
Shapes to shoot!
โอ้ยบอลพุ่ง เหมือนเข้า
It's wide, but only just.
มาเข้าทางของซาเวียปาร์ค หมดเวลาแล้ว ครับโอ้โหเอมโบบิเล่
And it's half-time here. So a really good half of football.
โอกาส น้อยแต่ก็ จบได้สวยครับ
Three goals and just one separate.
นะครับเปลี่ยนฝั่ง กันแล้ว
And we're underway again.
ซาเก็บฝั่งซ้ายครับซอยปาร์คฝั่ง ขวา
Slavia Prague
เอ็นซอง ซี่ตัดได้สวย
don't need to press the panic button just yet.
เจอ ซี่ให้มูซา
They may have to tweak their...
แต่ก็โดนตัดไม่ได้บอลถัดกลับมา
Guerrero.
สวาย ปาร์ค
And here's Slimani.
ซาเลมานี่ไปแล้วมู ซาโก้
Good take. It's one!
โอ้ยโก้
No mistake!
The second half starts straight into life.
โอ้โหเกือบหลอก โอ้มีเด้งเสา โอ้นึก ว่าเด้งเสาออกมาแล้วครับ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
โอ้ โห ทวงคืนเร็วเสมอกันแล้ว
Quick and decisive and ruthless with the finish.
คู่นี้ เอ้ามาแล้วเอมโบลี่เอมโบบิเล่
I thought it was a stop.
It's Immobile!
เอมโบบิเล่โอ้โห
Oh, the ball's come loose.
โกมาต่อ เอม โบบิเล่
Up to meet it.
โอ้ย โอ้
Trying. The outcome could so easily have been different.
มองบอลไม่ทัน โอ้มงตามสูตรเลยลูกนี้มงกดพื้นโอ้บอลข้ามคานเฉยเอาเตะมุมอีกรอบก็แก้ตัวโอ้ลิเซนหยอดทำได้ดีแล้ว แล้วก็
Only partially clear.
เอ็นดีเย่มงตัดไปได้ก็โอ้โหโก
Big chance!
วันทูกาเลโล
And here's Musa.
มูซาเซเลมานี่ เซมานี่ มูซาอีกแล้วโอ้โหเดินแน่นตรงกลาง
And here's Musa.
แน่น
He's gone for it!
โกติด
It's a brilliant interception.
ตัดได้สวยเคเลอร์ เคเลอร์อ้าวติด ใครเก็บได้โอ้มุซาเร็วครับเก็บได้บอลมาตรงกลางแอสซาลีโอ้โห
Musa. Shot a goal!
ลัสซาลีดีดมามาติน
Gelson Martins. And here's Slimani.
ซาเลมานี่ขอบอลซาเลมานี่ซาเลมานี่
Hits one!
ติกยาน
Martial.
เอ็มบิลี่เดเฟล
Defrel,
เอ็มบิ เล่เอ็
who does have an assist to his name.
มบิเล่เอ็มบิเล่แล้วเอ็มบิเล่ สไลด์เอ็มบิเล่โอ้
Just the goal. Goes for goal!
ยไม่มีความมั่นใจครับจ่า
Gets rid without sophistication.
โอ้ พยายามจะชี้ค่ะโอ้โหแต่ไม่ผ่านโก
Goal at his mercy, and somehow he's missed it.
บอลทุ่มนะอ
You get the feeling that whoever scores the next goal here will be the winners in this tie.
ีลิเซน อีลิ เซน ให้ไปติยานโอเอ็มบิเล่เ
They can't.
Has a hit!
อ็มบิเล่โก
I think the danger for them now is fatigue.
มาครับ
I think when the body tires, the mind soon follows.
มูซาเอสซาลีเอสซา
So,
Oh, shooting chance!
ลีโก เอาว่าโดน ตัดมาได้อยู่
showing a good level of intensity at this stage.
แลกบัตรกันอยู่ตรงกลาง ครับตอนนี้
They're calling on all their resources.
เอ็มโบบิเล่อีกแล้วเอ็มโบบิเล่โอ้โห
Going for goal!
เอาอาจจะ แก้ได้ครับ
And it's Eriksen.
อีลิเซนให้มาโอ้ โหเหลือ
Ball through needs to be good here.
ฟาวไหม ฟาวครับผม
Yeah, he's fouled him there.
โอ้เอ็มโบบิเล่ฮะโอ้องลง แน่นอน
And this is the big, big chance.
ทำทุก อย่าง โอ้เมลนี่ต้องสไลด์ตัดเลยครับมีทีเด็ดไหมทีเด็ด
Eriksen! That's a half-decent try.
ไม่มีฮะ อีลิเซนมาก็เตะมุมต่อฮะ เป็นจ่อไหม โอ้เมลเล่โอ้บอลต้องเคลียร์ไปฮะ
Slimani gets good distance on it.
ไหนก็เอาเก็บได้ฮะเซรี่ มูซา
Musa.
เอสซลี่ เล่นกันเอาตรงกลาง โอ้เซเลมานี่ออกไปแล้วโอ้โหสวยฮะเอ็นเตกะ
Right through the middle.
ทันไหม ตัดเข้าตรงกลางตัดเข้าตรงกลางโก
Who's and the finish! What about that? Late in the day, this could well be it!
โอ้ สุดยอด โอ้ตบมือครับตบมือ
What a great finish, but how about the touch? It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it.
โอ้โห ซาโรเยปาร์ค
And the
ชาเก็บ
We have got changes here from both sides, in fact.
อิมโบบิเล่ เดเฟล
Slavia Prague complete their comeback, and now they only need to hold out for a few minutes.
โอ้พยายามให้ก็ติดครับ สปินดาโซล่าให้ สวยอีลิกเซน
Well, look, Peter, I feel I've got to stress that there's still...
โอ้พยายามให้ เดเฟลเคลียร์มาแล้วจบไปแล้วครับผม
There goes the final whistle.
โอ้โห ตบมือครับตบมือ
Slavia Prague, winners of
โอ้โห